เลเลอเลเลอสามกล่องสิบพันสามกล่องสิบพันเห็ดปวกเห็ดละโงกเลเลอเลเลอ
สามกองสิบ
สองกล่องสห้าพันสามกล่องก็สห้าพัน
กองสิบ
สามกล่องสิบบาทซื้อกล่องหนึ่งห้าสิบบาทเด้อ
สบายดีพี่น้องวันนี้ก็
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเว้ยสุขุทุกคนพี่น้อง
ขูดเฮ็ดขั่วพี่น้องเอ้ยบาซีเพิ่นอยากกินขั่ว
ที่ขัวเฮ็ดพี่น้องมาเนี่ยนี่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ขั่วเฮ็ดปวกบ่ได้ขายดอกพี่น้องขั่วกินยังบ่ได้กิน
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่เห็ดละโงกกับเบิ่งแน่หล่อบ้าใจรุดพี่น้องโอ้ยหล่อบักไงนึงนี่สอนดิหล่อบักไงพี่น้องเอ้ยเป็นไงโอ้ยโพดโพดบักโมกแตงพี่น้องเอ้ยโพดโพดว่าไง
มาใกล้ๆมันยังเห็น
พี่น้องเป็นแบบพ่อค้าจังหน่อยพี่น้องแบบว่าขายเห็ดละโงก
เพียนไว้บ่
เขียนไว้เด้คือเขาเจ้าเพิ่นขายในตลาดพี่น้องแบบว่าสลิปสามโตสิบพันสลิปสามโตสิบพันเดเดอเดเดอสลิปสามโตสิบพันเสือน้อยใหม่ๆสามโตสิบพันเดเดอเดเดอเห็ดละโงกเห็ดบวกเห็ด
กล่องละสิบพัน
กล่องละสิบพันสิบพันสามกล่องเสาห้าพันเดเดอเดเดอเนี่ยเอาเอาแบบนี้เมื่อขายผักเนาะจะไว้ทักแล้วตั้งไว้อันข้างอันนี้เด้ตั้งไว้ข้างข้างอันกองกองผักแล้วกันซื้อผักเด้อซื้อผักเด้อกองละพันสองกองสามพัน
มัดละพันสามมัดสอง
มัดละพันมัดละพันสามมัดสองพันเด้เด้อเด้เด้อถ้าไฟซื้อไว้ก็ได้หลายเนาะเด้เด้อเด้เด้อซื้อผักซอยแน่เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกมาขายผักพี่น้องแต่ว่าลูกค้าก็ล่างมึนๆมาจัก
เขาอยู่พังเสียงว่าวบ่
ไปฟังสิว่าเอ้าหมอเนี่ยเขาหัวเอกเอกเขาไปยังเนาะ <laughs> ว่าว่าคนจะดีก็คือว่าเป็นแบบนี้โอ้โหทับเบิดแล้วบัดนี้โอ้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่พี่น้องสิเอาอยู่ฟังคนไม่ได้กินพี่น้องเห็ดปวกนะไปขายเบิดเมื่อวานนี่
ไปหามาใช้ได้อีก
เอาสีได้กินซองหลอกพี่น้องเห็ดปิ้งกินโอ้ยลมกินกับข้าวพี่น้องเอ้ย
โอ้มันเพลงแท้
หืม
เอาสาวพันบ่เอาหาพันอยู่นาน
อยู่ไหนนี่
สาวพันห้าร้อย
เจ็ดพัน
สามสิบหกพันทางอยู่เฮือน
เสียค่าไฟกับพี่น้องทั้งอยู่เพื่อนอยู่หน้านี่สามสิบหกพันพี่น้องประมาณ
ขายเช้านี้ได้เงินสามสิบหกพันพอดีเสียค่าไฟบ่เหลือพอกี่
แม่ บริพอกีบเอาห้องเลยคิดว่าเช้านี้จะไปหาเฮ็ดได้เฮาได้บ่ได้ลงตลาดเช้านี้
ขายเขียด
เขาคิดว่าจะลงไปหาไปหาเฮ็ดเช้านี้เขาเลยเดี๋ยวจะไปหาเฮ็ดเฮาไปลงตลาดโอ้ยไปเสียลงตลาดได้ว่ะให้ยังจะไปหาเฮ็ดนี่ พี่น้อง
มันเลย
ต้อมมันไปบ่
ไป
เห็ดละ
มาแล้วบ่
ยัง
งูโตปักไงหนึ่งพี่น้องเด้อ
ในธรรมน
นี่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  เห็ดละโงกดอกปักใหญ่พี่น้อง
ตัว
สามดอกสิบบาทพี่น้องเอ้ยอยู่ลาวนี่ขายถึกถึกพี่น้องอยู่ลาวนี่ขายถึกได้อยู่เมืองเวียดนี่ขายแฟง ไทยก็ขายแฟงโลสามร้อยบาท อยู่ลาวนี่สามถุงสิบพังถุงหนึ่งสิบพังนะบ่แม่นสามถุงสิบพัง ถุงหนึ่งสิบพังสองถุงสาวฟังสามถุงสาวหาฟัง เลยเลย บ่าวซีนี่สิมาขายบ่าวซีก็สิมาขายอันนี่พี่น้องนี่ สิมาขายเห็ดบวก มาซื้อซอยเด้อเห็ดบวกเด้อนี่เห็ดละโงกก็ขายพี่น้อง เบิดนี่
ห้าสิบ
ห้าสิบก็ขายพี่น้องร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทเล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 ร้อยห้าสิบบาทเห็ดละโงกกองบักใหญ่ๆกินบ่เบิดจกบ่ลงกินบ่อิ่มก็กินใส่น้ำหลายๆ แกงกินขั่วกินก็ อีหยังเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาไปโลเล่ๆบัดนี้ มั่วๆซั่วๆเลยบัดนี้
ได้จักสามโล
เนาะ เห็นเขาทางเฟซนะ ชิเละเฮ็ดปวกเนาะโอ้หักอันนี้
อันนี้คือบ่พอดิ
บัดเจ้าของไปหาเด้ เงี้ยวๆจะเอาเห็ดปวกหน่อยเนาะเนาะช่วงนี้เห็ดปวกออกเลย
เอาเห็ด
เอาเห็ดได้บัดนี้ แล้วฮ้อนเอาเห็ดเอาเห็ดมันสองสามมื้อก็เบิดได้เนาะเนาะ ลงฮักงามงอนบ่ฮู้มาก่อน สะออนเฮ็ดพี่น้องไอ้ปีนี้โอ้ยเฮ็ดโงกไผกา หามาแสวแซ่พี่น้องคือว่าแหละ ได้กินลำเทื่อสองเทื่อก็จะเปิดแหละเฮ็ดนี่
พองนำทางไปชื่อเช้านี่ไปเบ็ดหาเห็ดปวกได้นี่นะ
อ่ะหัด
เบ็ดหา
อันนี้ เฮ็ดพอว่าได้ตั้งหาไปเลยพี่น้องเฮ็ดนี่
ไปหาเห็ดปวก
อย่าพ่อไปว่าหาแบบ แบบย่างแบบไกลหาซื้อเนาะแม่เนาะบ่ตั้งหาเฮ็ด
ผ่านไป
เฮ็ดตะโงก แบบตั้งใจหาเฮ็ดปวกแล้วพี่น้อง ย่างกายผ่านๆนี่สิพี่น้องเอ้ย โอ้ยเด็กผึ่งบ่พี่น้องเอ้ยสิออกพี่น้องมาตอมอยู่อันนี้
ที่ได้จุก่อนว่ามาตอมเรา ออกผึ่งมา ผึ่งไม่ใช่คือบ่เคยเห็น
เนาะ เด็กผึ่งบ่พี่น้องเอ้ยสิออกนี่
ชุบชุบก้อยปลาเด้
ตอนตะกี้เห็นบ่
อ่าแล้ว
ได้แต่แต่พวกนี้ยังว่าเอ้าอยู่นี่มีมียังผึ่งบ่เพิ่นวะ
ทำมาออกผึ่ง อืม
พวกนี้วะ บ่ได้มีแล้วว่ะผึ่งผึ่งมาตอมกูเพิ่นว่าลายดีเพิ่นว่า ในวัด ออกนี่ผึ่งโอ้ย นี่ก็สิออกเฮ็ดเด็กผึ่งอีกว่าพี่น้องเอ้ยนี่กะ เห็ดละโงกกองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองกองสองร้อยบาทกองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองกองร้อยห้าสิบบาทอย่างนี้บัดนี้
สองกองร้อยห้าสิบบาท
สองกองยังร้อยห้าสิบบาทอยู่เอากองหนึ่งยังร้อยห้าสิบบาท
กองก็ร้อย บ้า
โอ้
บ้าอะไร
พอค่าไม่พี่น้องเลย <laughs> เดี๋ยวไปอ้าวคือหมอได้รับขายนะ
เขาก็เอาสองกองเขาได้ดิ
เห็ดปวกเลยเห็ดปวกเห็ดปวกเลยเห็ดปวกออกใหม่ล่าสุดเพิ่งออกเพิ่งใหม่ๆจะหลอกจุกจุกลุยลุยกองหนึ่งสิบพันกีบสองกองสหาพันกีบเด้เด้อเด้เด้อ
กองสิบห้ากีบสองกองมันจะหาพัน
อ้าวขายดีวะ
ขายดีบัด
เด้เด้อเด้อสามกองสหาพันกองหนึ่งสิบพันสองกองสหาพันเด้อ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 ซื้อตอนนี้แถมพอค่าบ่รอบ่รวยงัวควายกับบ่มีนี่ก็ขายซื้อกินปุ๊บพี่น้องเอ้ยสู้หนึ่งกับธุรกิจก็ยากขายซื้อบัตรเติมเงินบัตรเติมเงินก็สิเบิดพี่น้องเอ้ยบัดนี้โอ้ยถูกแสดงซ้ำอีว่ายังคอยคิดเพิ่นว่าซั่นนะพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้กินแต่เห็ดพี่น้องมื้อนี้สามสี่มื้อรวดเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดนี่โอ้กินแต่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ยแต่พืชแต่พืชคนอื่นนะเรากินนะบ่สีหาก็กินบ้านในสองดอก
บ้าผัวเด้ตอนแรง
เห็ดละโงก เออเนาะตอนแรกไงขัวอยู่ขัวก็กินอยู่บ้านนี่พอไปหาอีกรอบสองพี่น้อง <laughs> แต่กระบะแล้วพี่น้องเอ้ยได้ยุบนึง <laughs> แต่ว่าไก่เนาะเอาสีว่าสิไปหาอยู่พี่น้องถามหมู่มาก่อนหมู่ว่าสิมาชวนไปไปหาวัยรุ่นพี่น้องเอ้ยคันบ่เห็นบ่าวสีโพสคลิปลงไปว่าบ่าวสีลงป่าเลยพี่น้องคันว่าบ่เห็นโพสคลิปเด้อเดี๋ยวว่าลงป่า
หาในเด้อติตามหาในเด้อบ่
เออเจ้าก็คันนานมาเดี๋ยวก็ลงบอกเดี๋ยวพอประกาศแล้ววันนี้
ตู้ดังใครต้องไปเปิดประกาศเนาะสีทองอยู่ทางไหนสีทอง
เอิ้นใส่มาหนึ่งแล้วเนาะ
บ่หนึ่งมันก็บ่ดังโดโดคนลงป่าอยู่ทางใดมาพี่เด้อพ่อแม่ตามหาอยู่ว่ะใครแน่วะนี่ตู้ก็บ่ดังบ่เนี่ย
เอ๊ะไป
จักเป็นหยัง
โหลดดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์แบบนี้พอประกาศเด้อ่าก็มีว่ามีคนหลงทางเนาะพอออกสีทองลูกไม่ออกง่าหลงทางเขาป่าหาเห็ดปวก <laughs> ว่ามีหลังไหมฮะมาบ้านเนี่ยไปกะถามเสียเสียนะ <laughs> หลังถึงเก่าไปจ้ะก็สีขวบพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ปอกเฮ็ดพี่น้องเอ้ยบ่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี่สอนเฮ็ดพี่น้อง
อ่อนได้หมูตูหาบ่ได้ได้
เนาะ พระเจ้าเพิ่นหามานาเป็นทรยังพี่น้องเอ้ย
ผู้ทรงยางชามยาง
โอ้ ยสองอย่างสามอย่าง อยากสิเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียง
เฮ้ย
แต่เฮ็ดได้เพียงแค่ความฝัน
ในเกี่ยว
อืม
เกี่ยวเราโทรมาสี่เทื่อติ
<coughs> เมื่อนี้ เฮ้ย
โทรของเพื่อน
เฮ้ยเราโทรสิชื่ออะไรบอกไปเราไปโทร
ต้องหอยแล้ว
ฮะ
เราไปโทรไว้
เปิดเปิดมา
อันนี้ชื่อสี่พันเนี่ยคนใส่มาหาเจ้าสี่คน
ไพ่จานหนึ่ง
ว่า ฮะ ในแก้วเห็นปะ อ่า นายกโป่งมันชื่อ
เปิดเน็ตทำนะเปิดเน็ตแป้งมาละ
<coughs> เฮ็ดพวกก็ได้พอดีนี่พี่น้องสามน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ขวกินเนาะเหมือนเนาะ เฮ็ดอันนี้กระปอกวะ
บอก
พี่น้องเอ้ย
เก็บใส่
เฮ็ดละโงกกระลายนะพี่น้อง
ถุงยางไว้
ซื้อเฮ็ดละโงกซอยนี่เด้อซื้อเฮ็ดละโงกซอยเด้อกองสิบพันสามกองสห้าพันพี่น้องถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณหกสิบบาทพี่น้องเอ้ย หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทประมาณนี้บ่ฮอดร้อยพี่น้องเอ้ย ดีเลยเลยเลยพี่น้อง ขายถูกๆอยู่ได้อยู่ไทยนี่ขายโลละ
สามร้อย
สามร้อยกว่าบาทพี่น้อง แต่อยู่ลาวเนี่ยขายกล่องสิบพันสามกล่องห้าพันกินขี้แตกขี้แตนพี่น้อง สอนเฮ็ดพี่น้องเฮ็ด มันหลายโพด แม่งแต่เฮ็ดเพาะพี่น้องเอ้ยยังทันได้กินเมื่อนั้นกระบาบกระบอกพี่น้องลงไปหาน่ะซาตะพื้ตะพื้พี่น้องเอ้ย บาดบ่ได้จ้าหลอกพี่น้องไอ้เฮ็ดหลอกนึง โอ้ยว่ะ นี่
อยู่โคก
เนาะคันว่าตั้งหาก็ได้จักเฮ็ดเพาะเนาะ นี่พี่น้อง นี่เฮ็ดเพาะดอกนึงอันนี้กะ หลายอยู่พี่น้องเอ้ยหลายอยู่ครับนี่ นี่ สิกินแบบประสุกพี่น้อง อืม ตะกี้นี่ไปหาอยู่แถวหน้าก็มีพี่น้องเห็ดเพาะนะ แต่เจ้าคนยังท่านในทางที่ เห็ดเพาะเห็ดปวกนี่ กี้ออกเขาเทิงหัวเทียงตะกี้นะเห็ดปวกพี่น้อง ออกอยู่เทิงหัวเทียงเนี่ยโอ้ต้องขักปัญญา <coughs> โอเคพี่น้องจำบาซีก็สิเก็บภาพบรรยากาศสวัสดีพี่น้องขอลำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อถ้าติดตามรับชมคลิปต่อไปพี่น้องว่าสิเป็นจังไดพี่น้องว่าบ่สิเฮ็ดคลิปอีหยังเนาะถ้าติดตามรับชมเบิ่งพี่น้องหาจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวซีเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวซีต่อไปพี่น้องเอ้ยหากสิไปหาเฮ็ดหาฮอนคันว่าสิได้พี่น้องถ้ารุ่นมานํกันพี่น้องเอ้ยว่าสิไปหาแต่วัยรุ่นแหละแต่ว่าสิลงป่าบ่จักลงป่าก็แม่นบ่ได้เห็นลงคลิปพี่น้องลงป่าบ่มีสัญญาณ <laughs> สบายดีพี่น้องสบายดีบ่สุขสุขคนพี่น้องหาติดตามรับชมคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีนะแม่
สบายดีพี่น้อง
อืมถ่ายคลิปติดรถนั่นยังบ่จักอยู่
โอ้
หมุนบ่ได้
เมื่อยนะลืม.